สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม NEXTO ในหัวข้อการสร้างใบวางบิลนะคะ ขั้นแรกค่ะ กดไปตรง3ขีดมุมซ้ายบนนะคะ จากนั้นเลือกหัวข้อขายค่ะ แล้วก็กดเข้ามาในใบวางบิลนะคะ พอกดเข้ามาเสร็จแล้วเจอหน้านี้นะคะ ให้เรากดเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างนะคะ จากนั้นแก้ไขตรงวันที่ค่ะ ให้เป็นวันที่ที่เราต้องการนะคะ ได้แล้วก็กดตกลงนะคะ พอกดตกลงเสร็จแล้วให้มาดูตรง VAT นะคะ ให้เลือกเป็น VAT รวมใน จากนั้นดูตรง Invoice อ้างอิงค่ะ ให้กดตรงรูปมือเพื่อดึงข้อมูลนะคะ ก็จะเจอเป็นหน้านี้ค่ะ ให้เราเลือกดึงข้อมูลเป็นของบริษัท PP นะคะ พอเลือกดึงข้อมูลมาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ ให้เราตรวจสอบว่าจำนวนครั้งจำนวนชิ้นของสินค้าบริการเราเนี่ยถูกต้องครบถ้วนไหม ส่วนลดหรือว่ายอดที่ต้องชำระเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็สามารถกดติ๊กถูกเพื่อเซฟสร้างใบวางบิลตัวนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นการสร้างใบวางบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ